คนสวีเดนพูดภาษาอะไร ภาษากลางหรือภาษาราชการของประเทศสวีเดน คือภาษาสวีเดน หรือที่ภาษาสวีเดนเรียกว่า Svenska คนสวีเดนมากกว่า 86% สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เทียบเท่ากับภาษาแม่ของเขาเลยทำให้คนที่มาเยี่ยมประเทศสวีเดนเนี่ยไม่มีความลำบากในการสื่อสารกับคนที่นี่ ถ้าเราสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ นอกจากภาษาสวีเดนและภาษาอังกฤษแล้ว คนสวีเดนยังสามารถพูดภาษาฟินแลนด์ได้ด้วย เนื่องจากว่าประเทศสวีเดนและประเทศฟินแลนด์เนี่ยเคยเป็นประเทศเดียวกันมากว่า 700 ปี ซึ่งภาษาสวีเดนและภาษาฟินแลนด์เนี่ยไม่ใกล้เคียงกันเลย ภาษานอร์เวย์ เดนมาร์ก และสวีเดนเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นต่อให้คนสวีเดนหรือคนนอร์เวย์หรือคนเดนมาร์กพูดภาษากันและกันไม่ได้ เขาก็สามารถคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวประเทศสวีเดนทางตอนเหนือ มานั่งดูแสงเหนือ นอนใน Hotel Ice นอนใน Ice Hotel หรือว่าไปนั่งเลื่อนให้หมาลาก ทางคนเหนือเนี่ยเขาจะพูดภาษาซามิกัน แล้วแบบนี้เราจะตอบยังไงดีล่ะ ว่าคนสวีเดนพูดภาษาอะไร